นะครับทำไมดื้ออินซูลินจึงสำคัญ ทางบ้านน่าจะพอนึกภาพออกเนาะดื้ออินซูลินทำไมถึงสำคัญใช่ไหมครับ วันนี้หลายๆท่านก็รับชมรับฟังนะครับยินดีเลยนะฮะก็สวัสดีหลายๆท่านนะครับวันนี้เข้ามาชมนะครับด้วยกันนะครับก็จะบอกว่าเป็นหนึ่งในไลฟ์ที่อยากจะส่งต่อความรู้นะครับให้กับทุกๆคนที่ติดตามกันนะครับได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อการที่เราเอาไปดูแลสุขภาพของตัวเราเองนะครับสำคัญเพราะว่าเขาเป็นต้นตอของอะไรเอ่ยของโรค NCD ที่หมอเล่าให้ฟังเนาะอย่างเช่นเบาหวานใช่ไหมฮะเรื่องของ โรคไขมันที่สูงผิดปกติ อัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจไขมันสะสมที่ตับนะครับหรืออ้วนลงพุงอ้วนลงพุงก็คือกลุ่มอาการ metabolic syndrome เนาะ คือกลุ่มอาการอ้วนลงพุงทั้งหลายนะครับอีกอันนึงครับเราเจอว่า ในวัยรุ่นนะครับกลุ่ม วัยผู้หญิงเนี่ยนะครับในช่วงวัยที่เจริญพันธุ์ก็อาจจะเจอภาวะถุงน้ำที่รังไข่มีจำนวนหลายใบเกิดจากการตกไข่ที่ผิดปกติหรือไม่มีเรื่องของภาวะการไข่ตกนั่นเองครับเราเรียกว่ากลุ่มอาการ PCOS ครับ ทำไมหมอถึงพูดถึงเรื่องนี้นะครับหรือหลายๆท่านนะครับอาจจะได้ยินได้ฟังคุณหมอหลายๆคนก็พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเขาเป็นภัยเงียบครับทุกคนนะซึ่งปัจจุบันนี้เราต้องบอกว่าการที่เราตรวจสุขภาพกันทุกๆปีเนี่ยเราดูอะไรเอ่ยเราดูระดับน้ำตาลในเลือดเราดูน้ำตาลสะสมใช่ไหมครับบางท่านเนี่ยอาจจะเคยตรวจแล้วโอ้แต่ละปีเนี่ยน้ำหนักก็ขยับขึ้นเรื่อยๆอยู่นะหมอแต่น้ำตาลมันก็ยังไม่ได้สูงไม่ได้ขึ้นเกณฑ์เบาหวานหมอก็ไม่ได้ต้องให้ยาไม่ต้องรักษาอะไรก็บอกว่าไปคุมอาหารไปดูแลสุขภาพใช่ไหมครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละปีนะครับทุกคนก็จะรู้ว่ามันเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินก่อกำเนิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยครับโดยที่ค่าอื่นๆในร่างกายของเราเนี่ยยังเปลี่ยนแปลงไม่ชัดเจนถ้าเราไม่เป็นเยอะไม่เป็นขั้นสุดเราก็ไม่เจอเบาหวานถูกไหมเพราะฉะนั้นครับภาวะเนี้ยถึงสำคัญในแง่เรื่องของการป้องกันโรคต่างๆนะครับ มาดูตำแหน่งในแต่ละที่ทุกคนจะเห็นว่าพอหมอพูดถึงเรื่องของดื้ออินซูลินเขาไม่ได้เกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งเหมือนถ้าพูดถึงก็คือเขาเป็นอะไรที่แบบพอเกิดขึ้นแล้วปุ๊บทุกๆที่ทุกๆตำแหน่งอวัยวะในร่างกายก็ต้อง รับชะตากรรมไปด้วยกันนะครับทั้งตำแหน่งเรื่องของอะไรเอ่ยที่โดนบ่อยสุดเจอก่อนเพื่อนเลยก็คือกล้ามเนื้อถูกไหม ที่อาจจะแบบดึงน้ำตาลเข้าไปใช้ได้น้อยลงนะครับบางคนกินอะไรหวานๆนิดนึงเนี่ยนะฮะบางท่านเคยติดเครื่องตรวจน้ำตาลแบบติดตามเราตลอดใช่ไหมครับเราเรียกว่าเครื่อง Glucose Monitor เนาะ Continuous Glucose Monitor อย่างเงี้ยครับน้ำตาลก็จะพุ่งกระฉูดเลยหลังมื้ออาหารบางตัวทั้งๆที่แบบเราเคยกินก่อนหน้านี้หรือเราเคยแบบติดก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เจอปัญหาเพราะว่าอะไรกล้ามเนื้อเรามันดึงน้ำตาลไปใช้ได้ลดลงนะครับแล้วก็มีที่ไหนเอ่ยบ้างนะครับที่ตับที่เซลล์ไขมันนะครับหรือที่ตับอ่อนก็โดนนะครับนะตับอ่อนก็เป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเซลล์ผลิตอินซูลินถูกไหมพอเริ่มเดิม แรกเริ่มเดิมทีเคยใช้5หน่วย10หน่วยคุมน้ำตาลในเลือดอยู่นะครับไม่ให้เกินเท่าไหร่เอ่ยไม่ให้เกิน100ใช่ไหมครับสมมติ fasting เนาะแต่คราวเนี้ยพอมาปีเนี้ยต้องใช้มากขึ้นใช้15ใช้20 30หน่วยเพื่อคุมน้ำตาลให้ปกตินั่นแปลว่าตำแหน่งปลายทางเขาดื้อเขาด้านต่ออินซูลินนะฮะไม่ค่อยทำงานนั่นเองนะฮะยังมีที่อื่นอีกนะไม่ว่าจะเป็นที่เซลล์สมองใช่ไหมครับแล้วก็ที่รังไข่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าภาวะนี้เกิดขึ้นก็โดนไป ทั่วหน้านะครับทุกๆที่ในร่างกายมันถึงเป็นภัยเงียบอันหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักเขาให้ดีขึ้นนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับรูปนี้เอามาจากของ ดร.เบนจามิน บิชแมนนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาค่อนข้างดีเราจะเห็นว่าน้ำตาลค่อยๆสูงขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่น้ำตาลเขาจะแบบสูงขึ้นพีคขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะนำก่อนสูงขึ้นนะครับก่อนที่ระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงก็คือ อินซูลินในช่วงที่เราไม่ได้กินอะไรนะครับเราเรียกว่าเป็นอินซูลินช่วง fasting ทุกคนจะเห็นกราฟเส้นสีเขียวนะครับถ้าแนวตั้งคือระดับน้ำตาลนะครับระดับอินซูลินจะเห็นการพุ่งขึ้นของอินซูลินเส้นสีเขียวเนี่ยขึ้นสูงมากในช่วงประมาณสัก5ปีแรกๆช่วง5ปีนะครับก่อนที่น้ำตาลในเลือดจะทะลุเป้าไปเป็นเบาหวานเนาะเบาหวานคืออะไรปัจจุบันนี้น้ำตาล fasting blood sugar น้ำตาลงดน้ำงดอาหารเนี่ยอย่างน้อย8ชั่วโมงเนี่ยมากกว่าเท่ากับ126หรือน้ำตาลสะสมฮีโมโกลบิน A1C มากกว่าหรือเท่ากับ 6.5% นะครับเราจะรอให้ถึงตรงนั้นไหมนะครับเราคงไม่ได้รอถูกไหมถ้าเราอยากจะป้องกันตัวเองนะครับณวันนี้เราคงต้องเริ่มต้นนะครับในการที่จะดูแลนะครับตัวเรานะครับที่จะไม่ให้มีน้ำตาลพุ่งกระฉูดไปถึงเกณฑ์ของเบาหวานนะครับ